รีบตอบ
พร้อมแล้ว
ทุกคนเกิบได้ไหมคะ ไปห้างไหนก่อน
สตรีทแนวได้บ่ค่อยได้แต่งตัวสตรีทซีด เด้
เอาเลือกเอาเลยว่าใครอยากได้แบบไหน
บ่ฮู้เรื่องนะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ250ครับ
เฮ้ยที่ใส่เสื้อผู้ชายได้ไหมวะ
บ่ได้ดอก
โอ้ยจะเปลี่ยนคือเจอสีนั้น
เอ้าก็เลือกมือสิ
อ๋อโอเคแล้วแต่
เลือกบ่ได้สมอง
แล้วแต่
เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่คะ
งานไซส์ในนี้390ครับ
โอ๊ยไม่ลดเหรอ
ลดหน่อยค่ะพี่
ลดไม่ได้นะครับ
แล้วถ้าซื้อเสื้อได้พ่อค้าไหมคะ
ได้ครับ
แถมพ่อค้า
โอ้ยอยู่นี่มันมีแต่150มาเบิ่งก่อนถูกเลยนี่
ถ้าซื้ออันนี้ไปแล้วมันกับบ่มีอันงบไปต่อ อะไรมีโตอย่างที่แบบ คือก็ดีบอ
เป็นประมาณด้านนี้ครับ290
โอ้ยมันบ่เป็นเครื่องสตรีทเลย มันบ่แม่นนะบ่เป็นสไตล์
ใหญ่ๆหน่อยนึง
คือขาสั้นได้ไหมอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ลดหรอคะ
ถ้าเข้าใจคือได้ท่า
โอ้ยหัวจะปวดเลือกไม่ได้เลย หนูไม่เคยแต่งตัวสตรีท หนูไม่เข้าใจอ่ะ หนูแต่งตัวแบบนี้ค่ะ หนูชอบแบบแฟชั่นแบบสวยๆ ไม่ชอบสตรีทอะไรอ่ะอีหยังวะ บอกเข้าใจเลย
โอ๊ยตาย ไปซอก
ได้ส่ง
นะ ได้
คือเราละจะกลับไปซื้อฮันเก่า
เอา
ขอโทษนะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
สตรีทอย่างนี้ก็ต้องเรียกสตรีทเหรอคะ
ได้ค่ะตัวนี้
นี่ก็ได้นะ เท่าไหร่คะหลุดได้ไหมคะ100ใช่ไหมคะ อุ้ยหลุดได้ไหมคะพี่สวยมากเหลือ130ก็ได้เนาะสวยมากเกิดกินข้าวกับอะไรโอ้104ก็ได้ค่ะ104ก็ได้ งามเนาะกินข้าวกับอหย่างว่าคนไทย
ยังเหลือแว่นตา
เรียบร้อยได้แล้วตัวนี้
หนูเลือกไม่ได้ โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่สติให้มันรู้ไปค่ะ
คนตาม
ขอบคุณค่ะ ไปต่อจ้ะ
ไป ใส่แว่นตาได้
ว้ายตายแล้วจะหมดเวลาแล้ว อุ้ยสวยๆเก๋ๆแท้ โอ้ยเก๋บอเก๋บอโอ้ยผมฟาร่ามาใส่แว่นตา
โอ้ยมา
อย่าเล่นค่ะ
เท่าไหร่คะ
80 บาทครับ
ไม่ลดเหรอ
หนูก็ไม่รอดเลย
70
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะต่อเลยครับ จะต่อเลย เดี๋ยวพี่แถมให้เช็ดกับซองกับซองให้เด้อ
ไปแล้วตัวหนึ่งไปเรื่อยก่อน เอาครับเอาตัวนี้ครับ
ตัวนี้180 บาทครับ จาก199
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูได้แล้วนะคะ ตอนนี้เงินเหลือ 210 บาทเมื่อไป 290 ถือว่าถูก ถือว่าถูกแพง
ได้บอใส่คือบอคืออยู่อ่ะ
แล้ว
ไม่ค่อยแต่งตัวไหนเหมือน ตัวไหนเหมือนคะเหมือนตัวไหนจึงคือ street แบบไหนบ่เข้าใจเพราะบ่เคยแต่ง แบบไหนคือ
แบบนี้แหละคือหมดเวลา
ตายแล้ว
ได้ครบแล้วนะจ๊ะ
ให้เวลาให้เวลาไป
ขอบใจค่ะ ครบค่ะได้ทั้งเสื้อแล้วเขาเป็นตามก็ไป adapt เอาเขาก็ไป adapt เอาเนอะว่าเขาสิแต่งตัวแบบ street แนวไหนไปติดตามมึงเลยเพราะว่าบ่เคยแต่งมั่นใจเลยว่า EP นี้ค่ะทีมเฮานะต่างคนต่างไปเพราะว่าให้ความแบบสิทธิ์ส่วนโตไผมักแบบใดก็ซื้อเลย เพราะว่าคิดว่าตัวใดเหมาะแล้วก็แนะนำกันเขาก็เป็นน้องเนาะเป็นน้องน้อยในกลุ่มแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิ street แบบใดก็เลยถามไอ้ท็อปกับเกยตุ้มเพิ่นก็แนะนำให้ก็เลยได้ออกมาแล้ว
สบายแฮงแบบเป็นคนปกติก็เป็นคนมักแต่งโตมื้อนี้เขามาธีมเซ็กซี่ แต่ว่าต่อไป street เนาะเออเขาก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังใดหั้นนะฮับฮองได้เลยว่าชนะแน่นอน
บ่เคยนุ่งเครื่อง street กันเนี้ยนุ่งแต่แบบเซ็กซี่แบบซีเนาะสิแม่ street อย่างก่อนงง
คนละทิศคนละทางแต่กับคนละสไตล์ไม่ใครอยากได้อย่างก็คือเอาโลดเพราะว่าชนะกับเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ได้เอาเป็นทีมฮับฮองว่าสุดแบงค์นะ street ที่สุดจังใดก็เป็นแบงค์ชนะเท่านั้น
รู้สึกธรรมดาเพราะว่าตัวเองก็มักแต่งตัวอยู่แล้ว ไปเลือกเครื่องก็ง่ายๆเลยสบายบ่ได้ยากแต่งออกมาแล้วมั่นใจตัวเองอะไรไปเบิ่ง TikTok เอาซะ
Ashley! Look at me.
ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะ have some fun.
Girl, what did that girl just say, girl? Girl, I don't dance, I work. I don't play, I slay.
I don't walk, I strut, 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 and then sashay. But I don't work for free. That's not the tea, hunty. So make it rain on me, and I might let you see.
ແລະກໍຈົບໄປແລ້ວກັບການແຂ່ງຂັນຂອງນ້ອງໆຜູ້ເຂົ້າແຂ່ງຂັນທັງ 8 ຄົນໃນລາຍການ The WOW Lao Season 2 ໃນການຖ່າຍ TikTok Street Fashion ເຮົາຈະມາຮູ້ຜົນກັນ ແລະເຮົາຈະປະກາດຜົນທີ່ເພຈຂອງ WOW Magazine ມາລຸ້ນກັນວ່ານ້ອງໆຄົນໃດທີ່ຈະຊະນະໃນ Skill Class ໃນຄັ້ງນີ້ ແລະຕອນນີ້ເຮົາໃຫ້ນ້ອງໆກຽມໂຕເພື່ອໄປພົບກັບມິດຊັນໃນມື້ອື່ນກັບລາຍການ The WOW Lao Season 2. ສະບາຍດີນ້ອງທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ແລະຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ກັນທີ່ GangnamClinic ຊັ້ນ 3 ຂອງເຊັນທຣັນອຸດອນທານີ. GangnamClinic ເປັນຄລີນິກທີ່ໃຫ້ບໍລິການແບບມາດຕະຖານ ແລະເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານທາງດ້ານການເລເຊີຂົນ ແລະລວບລວມນະວັດຕະກຳທີ່ດີທີ່ສຸດໃນລາຄາສະບາຍກະເປົາ, ວ້າວທັງເງິນໃນກະເປົາ ແລະວ້າວຕັ້ງແຕ່ຄັ້ງທຳອິດທີ່ເຂົ້າໃຊ້ບໍລິການ GangnamClinic ຂອງພວກເຮົາ. ຖ້າຄິດເຖິງເລເຊີຂົນຕ້ອງຄິດເຖິງ GangnamClinic ເພາະ GangnamClinic ໃຜໆກໍງາມໄດ້. ແລະໃນຊ່ວງນີ້ກໍຄືຊ່ວງຂອງມິດຊັນ, ນ້ອງໆຈະໄດ້ໂຊຄວາມສາມາດທາງດ້ານຮ່າງກາຍກັບ GangnamClinic ຂອງພວກເຮົາ ແລະມິດຊັນຂອງພວກເຮົາໃນມື້ນີ້ ນ້ອງໆຕ້ອງຖ່າຍແບບໂຊຄວາມໝັ້ນໃຈຜ່ານຮ່າງກາຍຂອງຕົວເອງ ຫຼັງຈາກທີ່ນ້ອງໆຜ່ານການໃຊ້ບໍລິການຈາກ GangnamClinic ຂອງພວກເຮົາ. ແຕ່ກ່ອນອື່ນຢາກໃຫ້ນ້ອງໆໃຊ້ບໍລິການກັນກ່ອນ. ນ້ອງໆຈະໃຊ້ບໍລິການໃນຈຸດໃດແດ່ນ້ອງໆ?
ວ່າຂີ້ແຮ້.
ມີຂີ້ແຮ້. ຄົນອື່ນເດ?
ແຫຼະ ເພາະວ່າຕ້ອງໂຊຄວາມໝັ້ນໃຈ ສູ້ແຂງ.
ຂີ້ແຮ້ ແລ້ວກະອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ເປັນຈຸດລັບທີ່ວ່ານາງແບບ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ອາຍນາງແບບ ນາຍແບບກະຄືຈຸດນ້ອງສາວນ້ອງຊາຍຂອງພວກເຮົາເນາະ ເພາະວ່າເປັນນາງແບບກະອາດຈະໄດ້ໃສ່ສັ້ນ ກະເຊື່ອໃນກັງນຳວ່າເວລາເຮົາເລເຊີອອກມາແລ້ວ ຂົນຈິມິເຮົາກໍຊິບໍ່ຊີ້ໂພເວເວອອກກ້ອງ.
ໂອເຄ ຕອນນີ້ດຽວເຮົາຊິໄດ້ໃຊ້ບໍລິການທັງໝົດເລີຍຂອງ GangnamClinic ຂອງພວກເຮົາ. ຕອນນີ້ນ້ອງໆພ້ອມເນາະ? ພ້ອມ. ຖ້າພ້ອມແລ້ວ ເຮົາໄປໃຊ້ບໍລິການກັບ GangnamClinic ຂອງພວກເຮົາກັນເລີຍ.
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอลิซ่านะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับรายการ The WOW LAO Season 2 นะคะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ GangnamClinic สาขาอุดรธานีนะคะ ก็คือ GangnamClinic นะคะ เป็นคลินิกที่ original มาจากเกาหลีนะคะ ก็คือจะใช้เทคโนโลยีที่เกาหลี แล้วก็ออกแบบตามลักษณะของคลินิกในเกาหลีนะคะ โดยผู้ก่อตั้งนะคะ ก็คือจะมีหมอเกาหลีชื่อดรคิมยองจินนะคะ มาช่วยก่อตั้งนะคะ แต่ว่าเจ้าของจริงๆ เป็นเจ้าของคนไทยค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือของเราอะใช้เครื่องมือที่แพง แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศ อย่างเช่นโซนยุโรปโซนอเมริกา ที่สาขาอุดรสาขาเนี้ยพิเศษมาก ซึ่งมีแค่ 11 สาขาจาก 35 สาขาของ GangnamClinic สาขาเนี้ยเราได้ลงทุน PicoWay จากอเมริกาเครื่องละ 13 ล้านบาท แล้วก็ได้มีโปรทดลองในครั้งแรก ซึ่งถ้าเกิดที่กรุงเทพอะเขาก็จะทำกันในราคาครั้งละประมาณ 8-9,000 บาท แต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่อง 13 ล้าน ใช้เครื่องประมาณ 6-7 ล้านบาทค่ะ เราเป็นคอนเซปต์ใครๆก็สวยได้ GangnamClinic ไม่จำเป็นต้องทำราคาแพง ไม่ได้จะทำเคสเดียวเอารวย แต่ว่าต้องการที่จะขายในปริมาณมากๆ ซึ่งเราการันตีได้จากดารานักแสดงที่มาเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นแฟนคลับของเราจริงๆ ตอนนี้มีทั้งหมด 30 สาขาค่ะ แล้วก็กำลังจะขยายเป็น 35 สาขา เน้นต่างจังหวัดที่เป็นแฟนคลับเรา แต่ว่าจะเป็นจังหวัดหัวเมืองค่ะ ก็จะเป็น 35 สาขาภายในปีนี้ค่ะ
ໄວແຮງທຸກຄົນ ສອງເບື້ອງ 1 ນາທີ ໂອ້ ໄວແຮງ ໄປງານ ຢາກໄປງານຟ້າວເນາະ ງານຟ້າວງານຫຍັງມາເຮັດແບບໄວແຮງ ຂີ້ແຫ່ສວຍເລີຍ 1 ນາທີ ໂອ້ຍ ພູມໃຈ ໝັ້ນໃຈລະທີເນີ້ຍ. ບໍ່ເຈັບ ແບບເລເຊີແລ້ວບໍ່ມີຄວາມເຈັບເລີຍ ແບບມັນເຢັນໆ ສະບາຍໆ ແບບເລເຊີແບບໜຶ່ງ ເອົ້າ ແລ້ວລະບໍ ຕື່ນມາຂີ້ແຫ່ງາມເລີຍ ງົງນະ ເຂົາທຳດີຈິງນະ. ຖ້າໃຜຊິໄປງານໄປຫຍັງຫັ້ນນະ ແບບບໍ່ໝັ້ນໃຈ ມີຂົນຂີ້ແຫ່ຈັ່ງຊີ້ນະ ມາແວ່ GangnamClinic ແປັບດຽວ 1 ນາທີ ໝັ້ນໃຈໄດ້ເລີຍຈ້າ.
ນ້ຳໜຶ່ງໄດ້ຍິນມາວ່າຢູ່ບ່ອນນີ້ຫັ້ນນະ ເຂົາດັງໃນເລື່ອງການເລເຊີຂົນ ແລະ ມື້ນີ້ຫັ້ນນະເປັນການເຮັດເທື່ອທຳອິດຂອງນ້ຳໜຶ່ງ ບອກເລີຍວ່າຕ້ອງປັງແນ່ນອນ.
ຄືທີ່ຜ່ານມາເຂົ້າໄປບ່ອນອື່ນ ມັນກໍອາດຈະມີແບບເປັນຕໍຢູ່ ມັນຄ້າງມັນເຫຼືອ ແຕ່ມາບ່ອນນີ້ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ຖ້າເວົ້າເລື່ອງເລເຊີຕ້ອງແມ່ນ GangnamClinic.
ມື້ນີ້ເຟີบี้ມາໃຊ້ບໍລິການຢູ່ GangnamClinic ບອກເລີຍວ່າຈຶ່ງແຮງ ເພາະວ່າເຟີบี้ກຽມໂຕຊິເດີນ Final Walk ແລ້ວນະ ເຮົາກໍຕ້ອງກຳຈັດຂົນເຮົາໃນເຮືອນຮ່າງກາຍ ເພາະວ່າເຟີบี้ມີບັນຫາຂົນແຂນ ແລ້ວກະຂົນຂາຫຼາຍ ແລ້ວກະຂົນຈິມมี่ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນະວ່າເດີນ Final Walk ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຊຸດຫຍັງແດ່ຫັ້ນນະ ສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງກຽມໄວ້ກ່ອນ ເຊບໄວ້ກ່ອນ. ແລະທີ່ສຳຄັນນະ GangnamClinic ນີ້ນະ ມີໂປຣໂມຊັນໃຫ້ທຸກຄົນ ໃຜທີ່ວ່າມາຄັ້ງແລກ ມາປຶກສາກັບທາງຄລີນິກເພິ່ນໄດ້ ເພິ່ນຈະມີເລເຊີຂົນລັກແຮ້ຟຣີໜຶ່ງຄັ້ງ ຈາກລາຄາເຕັມ 699 ບາດ ຮັບໄປເລີຍ ເລເຊີຟຣີໜຶ່ງຄັ້ງ ໃຜທີ່ວ່າບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ມາລອງເລີຍ ເປະ.
ແລະສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກເຮັດກໍຄືເລເຊີໜວດ ສ່ວນໂຕແມ່ນໂກນ ໂກນອອກແລ້ວບັດນີ້ມັນຂຶ້ນມາແລ້ວມັນເປັນຕໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຄັກ ເຮົາຕ້ອງເລເຊີອອກໄປເລີຍ ກຳຈັດ.
ຫຼັງຈາກທີ່ນ້ອງມາເຮັດຢູ່ GangnamClinic ເນາະ ນ້ອງກໍຮູ້ສຶກວ່າປະທັບໃຈຫຼາຍ ແບບລຽບນຽນ ແບບເພິ່ນເກັບແບບທຸກຊອກທຸກມຸມໃຫ້ເລີຍ ແບບກຳຈັດອອກໃຫ້ໝົດເລີຍ. ແລະສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ຄົນລາວທີ່ຢາກມາເຮັດ ມັນກໍໃກ້ແບບປະເທດເຮົາແດ່ ໜອງຄາຍແລ້ວກໍອຸດອນເລີຍຊີ້ນະ ມັນໃກ້ຫຼາຍ ຢາກຊວນຄົນລາວທຸກຄົນມາເຮັດຢູ່ GangnamClinic ເດີ້.
ທີ່ປ່ຽນຊຸດເນາະ ກໍເພາະວ່າເຮົາຕຽມເຂົ້າການເລເຊີຈຸດຊ່ອນເຮ້ນ ໄດ້ຍິນມາວ່າເນາະ GangnamClinic ຂຶ້ນຊື່ເລື່ອງຂົນໆຫັ້ນນາ ລະດ້ວຍອາຊີບນາງແບບ ນາງງາມເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ມາຈັດການ ເພິ່ນຂຶ້ນຊື່ຢູ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງມາລອງວ່າຊິດີແທ້ບໍ່ ແຕ່ກໍຕ້ອງເຊື່ອວ່າດີແທ້ ຄັນບໍ່ດີແທ້ ເຮົາຄືຊິບໍ່ມາຢືນຢູ່ນີ້. ດຽວຖ້າລຸ້ນນຳກັນເດີ້ວ່າອອກມາຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າຊິເປີດໃຫ້ເບິ່ງເລີຍບໍ່. ອຸ້ຍ ບໍ່ຟ້າວເນາະ ອຸບໄວ້ກ່ອນ ດຽວຊິໃສ່ບິກິນີໃຫ້ເບິ່ງ ຖ້າວ່າເລເຊີອອກມາແລ້ວ.
ການທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ມາທີ່ GangnamClinic ນີ້ນະ ຄວາມຮູ້ສຶກສຳຜັດຂອງຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນຈະຄົນລະຟີລກັບສະຖານທີ່ອື່ນໆທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍໄປມາ. ມັນຈະມີແບບວ່າອາການແບບເຢັນເນາະ ມັນຈະມີຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າເຢັນ ແລ້ວຂົນຫາຍລຽບນຽນກິບຕັ້ງແຕ່ຄັ້ງທຳອິດທີ່ໃຊ້ເລີຍ. ທຸກສ່ວນຂອງຮ່າງກາຍຄືລຽບນຽນກິບ ສາມາດເລເຊີໄດ້ທົ່ວຮ່າງກາຍເລີຍ.
ก็ถ้าเกิดนึกถึง GangnamClinic นะคะ ก็อยากจะให้พี่ๆ น้องๆ ชาวลาว ชาวอุดรเนี่ยคิดถึงเลเซอร์ขน ซึ่งจริงๆอ่ะทาง GangnamClinic อ่ะถ้าในกรุงเทพและทั่วประเทศเนี่ยเราจะดังเรื่องเลเซอร์ขนเพราะอะไร เพราะว่าเราอ่ะใช้เครื่องมือเทคโนโลยี Long Pulse Nd:YAG หลักการก็คือจะเข้าไปกำจัดถึงรากกำเนิดขน ซึ่งจะต่างกับเทคโนโลยีเดิมๆ ที่จะกำจัดแค่บริเวณผิวๆ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบว่าทำลายรากขนทีละจุดทีละจุดทีละจุด เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ทั้งพี่น้องชาวลาว แล้วก็พี่น้องชาวอุดรนะคะ ก็อยากจะให้ได้มาทดลองทำเลเซอร์ขนนะคะ ครั้งแรกฟรีนะคะ ที่ GangnamClinic นะคะ ที่เซ็นทรัลอุดรชั้น 3 นะคะ GangnamClinic สาขาอุดรค่ะ ถ้าคิดถึงเลเซอร์ขนนะคะ อยากให้คิดถึง GangnamClinic นะคะ เพราะว่าที่ GangnamClinic นะคะ ใครๆก็สวยได้ค่ะ แล้วมาเจอออนนี่กันนะคะ
ไม่ต้องตกใจ เพราะใครก็กรี๊ดกับโปรนี้ แจกฟรี เลเซอร์กำจัดขนรักแร้หนึ่งครั้ง มูลค่า 699 บาท สำหรับลูกค้าใหม่ ที่ GangnamClinic มาตรฐานเกาหลี ราคาสบายกระเป๋า
Hotel Moco, Udon Thani.
เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา เราจึงใส่ใจในทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียดการดูแล เพื่อความเป็นที่สุดในทุกด้าน ที่สุดของที่สุดในทุกด้านในเรื่องความงาม วินคลินิก X Masterpiece Hospital สวยครบจบในที่เดียว
หน้านุ่ม ผิวกระชับ ลดจุดด่างดำ ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส ดูเป็นธรรมชาติ ว้าวเซรั่มไฮยามิกพลัส ว้าวเซรั่ม รู้สึกว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ฟิตเน่
ฟิตเน่ สูตรเพิ่มสมุนไพร 2 ชนิด กลิ่นสตรอเบอรี่ ตราฟิตเน่ หอม ดื่มง่าย ช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูก
ฟิตเน่
ในแต่ละวันมีสิ่งที่เก่งต้องคิดต้องทำมากมาย มีกิจกรรมที่เก่งชอบ มีเพื่อนๆที่มาร่วมสนุกกัน มีจุดมุ่งหมายที่เก่งต้องก้าวไป
มีพลังที่เราเลือกได้
ໂຮງແຮມລາວເທວ ເປັນໂຮງແຮມລະດັບ 4 ດາວ, ອາຄານສີ່ຊັ້ນ ທີ່ຢູ່ໃຈກາງເມືອງຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ຫ່າງຈາກສະໜາມບິນສາກົນພຽງແຕ່ 2 ກິໂລແມັດ, ໄດ້ມາດຕະຖານສາກົນ, ຕອບສະໜອງເລື່ອງທຸລະກິດທີ່ດີເລີດ ແລະ ສິ່ງອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການພັກຜ່ອນທີ່ທ່ານຕ້ອງການ. ລາວເທວ ສະດວກສະບາຍໃຈກາງເມືອງ.